ก็ตอนนี้ก็ แต่งงานไปแต่ก็ยังไม่ได้ไม่ได้วางแผนนะคนอื่นเขามีเจ้าตัวน้อยมีลูกกันไปหมดแล้วผม ยังยังไม่ค่อยอยากเลี้ยงเด็กอ่ะคือยังอยากจะไปเที่ยวทำกิจกรรม adventure ออกไปลุยๆอยู่อะไรเงี้ยขอขอเวลา <laughs> ขอเวลาใช่ใช่คือชอบไปดำน้ำชอบแบบเข้าป่าอะไรเงี้ยชอบไปที่มันแบบ ทุกข์ยากลำเค็ญอะไรเงี้ยตอนนี้ละครมีอยู่ทั้งหมดรวมเรื่องนี้ด้วยนะมีอยู่หกเรื่องหกเรื่องก็ถ่ายไปก็มีวันเสาร์ที่เจอกันแน่นอนอยู่แล้วก็คือกองพันหรรษาจะมีเรื่องที่ใกล้ๆจะ on air และนี่อีกสองเรื่องก็คือเรื่อง บัลลังก์หงส์ของพี่ตัวศรัณยู แล้วก็มี เทพธิดาป่าคอนกรีตนะครับเป็นของค่ายห้าเก้า on air พี่เจี๊ยบพี่เจี๊ยบพี่เจ ลูกของพี่เจี๊ยบกาญจนาภรณ์น่ะนะฮะแต่ละเรื่องที่ที่กำลังจะออกเนี่ยตอนนี้เป็นเรื่องที่ อย่างของพี่ตัวนี้ก็แกตั้งใจทำมากเลยนะเรื่องบัลลังก์หงส์บทประพันธ์ เขียนเองแล้วก็กำกับเองเสียดายไม่ได้เล่นเองด้วยนะครับ <laughs> แต่ว่าสนุกเพราะว่าพี่พี่ตัวทำงานค่อนข้างละเอียดและเนื้อเรื่องก็คือความสัมพันธ์ของคนในเรื่องเนี่ยค่อนข้างที่จะแบบ คือเข้มข้นอ่ะแต่ละคนจะมีเรื่องของแต่ละคนที่แบบ ดูแล้วแบบมันจี๊ดใจอ่ะอะไรอย่างเงี้ยต้องไปดูนะธุรกิจส่วนตัวตอนนี้นะครับผมก็ทำพวกอุปกรณ์เครื่องมือสำหรับนักประดิษฐ์ ก็จะมี ทรี ดี printer แล้วผมก็ไปสร้างสร้างฉากละคร สร้างฉากละครให้ของก็แล้วแต่ใครจ้างก็ไปทำให้แล้วก็พวกอุปกรณ์ประกอบฉากอะไรเงี้ยครับ ก็จะมีตรงนี้ทำขึ้นมาเพราะว่ามีแบบมีเครื่องจักรทำอ่ะสำหรับละครเรื่องลูกหลงนะครับกลับมาทำใหม่อีกแล้วนะฮะหลังจากที่หายไปนานเลยนะฮะแต่ว่าเรื่องนี้อาจจะไม่มีแบบว่าความอาถรรพ์อะไรเงี้ยให้คุณผู้ชมได้ติดตามแต่ว่าสิ่งที่มีคือ น้องๆนักแสดงหน้าใหม่ๆที่แบบเฟรชชี่นะครับรวมไปถึงความสดใสความ เรื่องราวอีกมุมหนึ่งที่ในสังคมเราที่เราอาจจะไม่ได้ไปสัมผัสเราไม่ได้ไปคุ้นเคยมุมเนี้ยมันก็จะมาปรากฏให้เห็นในละครนะครับอยากจะให้คุณผู้ชมได้ชมอีกรสชาติหนึ่งนะครับของละครนะครับเรื่องลูกหลงของทางช่องเจ็ดสีครับ